Genomics International แลบวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงามที่ทันสมัย มาตรฐานระดับสากล ได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากล ISO IEC 17025 มีทีมนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญจากทั่วโลก โดยมีวัตถุประสงค์หลัก 2 ด้านได้แก่ การให้บริการห้องปฏิบัติการเพื่อทดสอบ ตรวจวิเคราะห์ และควบคุมคุณภาพ ทั้งผลิตภัณฑ์ยา อาหาร เครื่องสำอาง สารเคมี ห้องแลบวิเคราะห์คุณสมบัติพื้นฐานทางกายภาพของผลิตภัณฑ์ เช่น วิเคราะห์กระบวนการแตกตัว การปลดปล่อย และการละลายของผลิตภัณฑ์ ภายในระบบทางเดินอาหาร เพื่อประเมินประสิทธิภาพในการดูดซึมสารในผลิตภัณฑ์เข้าสู่ร่างกาย รวมถึงการวิเคราะห์ค่าความชื้น การกระจายตัว ความแข็ง ความหนืดของผลิตภัณฑ์ แลบวิเคราะห์คุณภาพด้านเคมี วิเคราะห์หาส่วนประกอบ หรือการปนเปื้อนของสารอันตรายในผลิตภัณฑ์ โดยใช้เครื่องวิเคราะห์เทคโนโลยีขั้นสูง อาทิเช่น High Performance Liquid Chromatography, Liquid Chromatography Mass Spectrometry, UV Spectro Inductively Coupled Plasma Mass Spectrometry การวิเคราะห์ด้านชีวภาพ โดยใช้ห้องแลบที่มีการควบคุมพิเศษ ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้ออันตราย มีวัตถุประสงค์เพื่อการทดสอบทางด้านจุลชีววิทยา เช่น การทดสอบด้านพิษวิทยาของเชื้อ การปนเปื้อนของเชื้ออันตรายในผลิตภัณฑ์ การทดสอบความคงทนต่อเชื้อของผลิตภัณฑ์ Genomics International มุ่งมั่นในการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่ เพื่อสุขภาพและความงาม สารสกัดที่สามารถนำไปใช้ได้กับผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์ อาหารเสริม ยาสมุนไพร เครื่องสำอาง ก้าวล้ำด้านการวิจัยเกี่ยวกับสารอาหารที่มีผลต่อการแสดงออกของยีนมนุษย์ และการพัฒนาเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผลิตภัณฑ์ Genomics International ผู้นำด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสุขภาพและความงาม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน